เหนื่อยครับ ท้อแท้ครับ ทำไมเราต้องท้อแท้ล่ะครับทำไม คุณผู้ฟังทุกท่านทุกคนครับเคยมีอารมณ์แบบนี้ไหมครับว่า เหมือนเราไม่มีไฟหมดแรงหมดความศรัทธาหมดความเชื่อ และก็ไม่มีใครที่จะมากระตุ้นให้กับคุณให้เกิดแรงบันดาลใจครับ วันนี้ครับหัวข้อที่ผมมานำเสนอนะครับว่า จงเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาส ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่ามันจะเปลี่ยนโชคชะตาชีวิตของคุณ ด้วย การกระทำของคุณครับ ไม่ได้โชค ช่วยหรือว่า หลายคนได้หยิบยื่นโอกาสให้กับคุณแต่มันเป็นเพราะว่าคุณต้องสร้างโอกาสให้กับตัวเองครับ ผมเข้าใจครับว่าในชีวิตความเป็นจริงของใครหลายๆคนใน ที่นี้ไม่ว่าจะเป็นตัวผมและก็ คนรอบข้างผมผู้ที่มีประสบการณ์เรื่องเกี่ยวกับความท้อแท้ทางด้านจิตใจครับผมเข้าใจครับชีวิตการทำงานมันเหน็ดเหนื่อย มันท้อแท้ บางครั้งทำไปนานๆแล้ว มันไม่มีเป้าหมายชีวิตครับหรือ หลายๆครั้งหลายๆเหตุการณ์ ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ที่เราควบคุมไม่ได้อย่างเช่นเศรษฐกิจอะไรเอ่ยที่ทำให้ ใครหลายๆคนต้องลำบากผมเข้าใจครับชีวิตการทำงานมันต้องหล่อเลี้ยงด้วย เงินด้วยและก็หล่อเลี้ยงถึงความสุขในการทำงานครับ วันนี้ครับ ก่อนเข้าเรื่องนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามและสั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับกับ วิรชาติปัญญบุญครับกับช่อง Growth Mindset สังคมแห่งการแบ่งปันความรู้และพัฒนาความคิดกันนะครับ จงเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสและทำไมเราต้องท้อครับ ชีวิตจริงนะครับ ผมเข้าใจครับมนุษย์ของคนเรานั้นมีความท้อแท้ทางด้านจิตใจอย่างแน่นอนครับและก็มีจุดที่มีความสุขมากที่สุดเช่นกันครับ ผมอยากจะให้ทุกคนนึกถึงตอนย้อนไปอดีต การนะครับที่ว่า ทำไมมีหลายๆคนที่ประสบความสำเร็จแล้วเขา ทำได้อย่างไรครับ ขอยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นสองพี่น้องตระกูลไรท์ครับ เป็นบุคคลที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนทั่วโลกนะครับคือสามารถสร้างเครื่องบินได้ ทำให้เราคิดว่าสิ่งที่เราคิดว่าเป็นไปไม่ได้ถ้าหากเราเกิดความเชื่อเราก็สามารถทำได้ อย่างเช่นยกตัวอย่างในชีวิตประจำวัน อย่างเช่นเรา ออกจากงานไม่ว่าจะด้วยสถานการณ์ของ องค์กรหรือว่าสถานการณ์ของการตัดสินใจของการ ลาออกจากงานด้วยตัวของเราเองนั้น อาจจะทำให้เราเคว้งคว้างครับช่วงแรกครับอาจจะ รู้สึกว่ามีเพื่อนหายไปนะครับหรือก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่า เอ้ยทำไมมัน ชีวิตมันเหนื่อยอย่างนี้นะครับ เราต้องการหาจุดที่ว่าจะทำยังไงให้ตัวเอง ดึงพลังกลับมานะครับในการที่จะต่อยอดในการที่จะรับผิดชอบตัวเองในการที่จะค้นหาตัวเอง หลายครั้งเป็นสิ่งที่ดีครับ ถ้าหากเราคิดไว้แต่บางครั้งผมก็เข้าใจ หลายๆคนที่มีสภาวะจิตแบบนี้ครับ อาจจะถูกคนอื่นมองด้วยสายตาว่าคุณเป็นคนที่ ไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตแต่บางคนอาจจะคิดนะครับแล้วก็ถ่ายทอดมาเป็นคำพูดผ่านทางสื่อต่างๆว่าเหนื่อย ท้อแท้ แต่จริงๆแล้วครับผมอยากจะให้ทุกคน รู้กุญแจ master สำคัญในการที่จะ ตั้งสติและมี mindset ที่ดีนั่นก็คือ ส่วนมากนะครับอารมณ์ที่ว่าเรากำลังแสวงหาค้นคว้าสิ่งที่ทำให้ตัวเอง ได้รับประสบการณ์ใหม่ๆคือการอย่างเช่นออกจากงานก็คือการที่เราต้องการที่จะค้นหาตัวเองครับ และคำตอบที่ได้จากคนที่ประสบความสำเร็จในหลายๆท่านหลายๆคน ก็เกิดมาจากการค้นหาตัวเองครับ และ หากว่าเราได้ค้นหาตัวเองเจอในสิ่งที่เราถนัดสิ่งที่เราเคยทำในอดีตมาแล้วนะครับว่าคุณทำอะไรได้ดีนะครับ ก็จงเอาสิ่งนั้นมาต่อยอดในการที่จะ พัฒนาตัวเองและสามารถที่จะสร้างรายได้ได้ครับ ใครหลายๆคนอาจจะไม่รู้จุดว่าแล้วมันจะสร้างรายได้ได้อย่างไรใช่ไหมครับผมก็บอกไว้เลยครับว่ายุคนี้เป็นยุค 2022 ครับที่ตอบโจทย์ชีวิตในการจะสร้างตัวตนครับ ไม่ว่าจะวาดรูปเอ่ยไม่ว่าจะเป็นฟรีแลนซ์นักเขียนคอนเทนต์นักบิวอารมณ์และก็ผู้ชำนาญการทางด้านขายก็สามารถเป็นที่ปรึกษาการขายได้ อย่างเช่นคุณออกจากงานประจำของคุณมาคุณอาจจะใช้ทักษะงานประจำของคุณมาเป็นเทรนเนอร์ในการที่จะสอนให้กับเด็กที่จบใหม่ ก็สามารถที่จะมีรายได้ได้อันนี้คือยกตัวอย่างนะครับดังนั้นแล้วผมว่าอย่าเพิ่งท้อครับชีวิตยังมีความหวังแต่บางครั้งจังหวะชีวิตก็มีผลนะครับหากเรามีความพยายามทำบางสิ่งบางอย่างที่ตัวเราถนัดแล้วทำในทุกๆวันทำให้เป็นนิสัยและมีวินัย จังหวะที่มาถึงก็จะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้อย่างยิ่งใหญ่ครับ ขอยกตัวอย่างเช่นอีกบุคคลหนึ่งครับที่เป็นบุคคลที่ ทรงคุณค่าของโลกเลยนะครับนั่นก็คือ โทมัส อันวา เอดิสันครับนักประดิษฐ์หลอดไฟ อันลือเรื่องที่ ตั้งแต่เด็กถึงผู้ใหญ่เรายังคงจำกันได้นะครับหมายถึงเรื่องนี้ บุคคลนี้ได้ถ่ายทอดอะไรที่ให้กับโลกเป็นสิ่งที่ทุกคนน่าจดจำนั่นก็คือว่า บนความมืดยังมีความสว่าง หากบนความมืดไม่มีคนที่จะสร้างสิ่งที่ทำให้เกิดความสว่าง นะใช่ไหมครับ โทมัส เอดิสันได้เห็นความสำคัญถึงปัญหาของมนุษย์เราก็คือว่าตอนกลางคืน เราไม่มีหลอดไฟใช้ใช่ไหมครับเรามีแต่แสงเทียนดังนั้นแล้วเขาจึงคิดไอเดียในการสร้างหลอดไฟเพื่อนำแสงสว่างมาให้กับทุกคนได้ใช้จนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ถามว่าเรื่องนี้มันสอนอะไรเราไว้ นั่นก็คือว่า กว่าที่โทมัส อัลวา เอดิสันเขาจะผลิตหลอดไฟได้นะเขาอาจจะทดลองเป็นหลายๆหมื่นครั้งและเขาเจอปัญหาเป็นหมื่นกว่าครั้งนะครับและเขายังไม่ท้อครับ ดังนั้นแล้วชีวิตคนเรานะครับไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ ไม่ว่าจะทำงานมากี่ครั้งเคยประสบความสำเร็จ เคยล้มเหลวและเคยจะติดหนี้สินอันมากมายเป็นหลายร้อยล้านพันล้านก็สามารถที่จะพลิกตัวเองกลับมา สู้ชีวิตแล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้ด้วยการไม่ท้อครับ จากการวิจัยแล้วมนุษย์ทุกคนนะครับจะมีความสามารถพิเศษในตัวของตัวเอง อยู่ แต่ว่าคุณอาจจะไม่รู้หรือคนยังค้นหาไม่เจอแต่ถ้ามีคนมาสะกิดปลุกพลังฮีโร่ในตัวคุณให้มันเฉิดฉายออกมาคุณก็จะสามารถสร้างตัวตนสร้างธุรกิจ สร้างรายได้ได้ทุกอย่างครับจงเชื่อในตัวเองครับ และผม อยากจะยกตัวอย่างอีกอันหนึ่งนะครับที่ mindset เกี่ยวกับวิกฤตนะครับ ทำไมครับทำไมวิกฤตทำให้ทุกคนซึมเศร้าทำให้ทุกคนเสียใจทำให้ทุกคนท้อแท้ ทำให้ทุกคนไม่มีแรงที่จะไปทำงานรู้สึกเหนื่อยกับชีวิตจริงๆแล้ว คนที่สำเร็จนะครับเขาได้เผยกุญแจสำคัญอย่างหนึ่งนั่นก็คือบนวิกฤตนะครับจะมีโอกาสเสมอคำว่าวิกฤตนะครับมันคือการบอกให้โลกรู้หรือเศรษฐกิจ ของแต่ละประเทศได้รู้ว่าตอนนี้มีปัญหาอะไรแต่ถ้าคนเห็นวิกฤตนั้นเป็นโอกาสนะครับเขาจะมองว่าตอนนี้ประเทศนี้กำลังมีปัญหาอะไรเขาจะคิดค้นหานวัตกรรมอะไรที่ไปช่วยแก้ปัญหาครับพอเราคิดค้นได้ เราก็สามารถที่จะสร้างรายได้ได้แน่นอนครับเพราะว่า หลายๆอย่าง ทำให้เป็นปัญหากับมนุษยชาติของเราดังนั้นแล้วถ้าเรารู้วิธีแก้ไขและเราสามารถตอบโจทย์ช่วยเหลือคนได้เยอะมากเท่าไหร่ นะครับก็จะทำให้คุณมีรายได้มากเท่านั้นครับดังนั้นแล้วผมอยากจะให้ทุกคนมองถึงวิกฤตต่างๆในชีวิตจะมีโอกาสเสมอครับ เปรียบเสมือนกับว่า มันเป็นสิ่งที่ท้าทายชีวิตนะครับเราจงใช้ชีวิตแบบมีความสุขแล้วก็คิดบวกนะครับเป็นไงบ้างครับคุณผู้ฟังครับฟังเนื้อหาวันนี้แล้วรู้สึก มีพลังบ้างไหมครับผมจริงๆแล้วผมอยากให้ทุกคนพูดคุยกันนะครับ คิดว่าสิ่งที่ผมได้มาถ่ายทอดนี้ มันเกิดจากการที่ ผ่านมากับประสบการณ์ชีวิตของผมโดยตรงและก็ ใครหลายๆคนที่อยู่รอบข้างผมที่ได้สื่อสารมาทาง Facebook บ้างอะไรบ้างเนี้ยพูดถึงความปัญหาการท้อแท้จิตใจเนี่ยผมเข้าใจทุกคนครับเพราะว่า โลกมนุษย์ของเราทุกคนน่าจะมีอารมณ์ที่ เหมือนกันครับดังนั้นแล้วทุกช่วงเวลาของชีวิตเราเนี่ยต้องเจอผ่านสภาวะอารมณ์ทุกๆอย่างแต่ถ้าเรารู้วิธีการจัดการกับอารมณ์ได้เนี่ย ผมว่ามันจะเป็นสิ่งที่ดีครับเราจะเห็นวิกฤตเป็นโอกาสที่ดีให้กับเราครับ ในระหว่างที่ คนที่เห็นโอกาสคุณก็จะเห็นโชคลาภครับแต่คนที่ มองวิกฤตเป็นวิกฤตและเป็นปัญหาให้กับชีวิตอันนี้แหละครับมันจะทำให้เราจิตใจท้อแท้ครับผมอยากจะ ให้ แง่คิดให้กับทุกท่านทุกคนนะครับว่าเราเกิดบนโลกใบนี้แค่หนึ่งครั้งนะครับแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับเราจะสร้างตัวตนให้กับโลกใบนี้ที่สวยงามและให้คนได้จดจำ ได้ขนาดไหนครับอย่าเพิ่งท้อแท้ชีวิตและจิตใจ อยากจะให้ทุกคน เป็นกำลังใจให้กันผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่า บทความในคลิปนี้เนื้อหาที่ผมได้ สื่อสารและเล่าให้ฟังนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกท่านทุกคนอย่างมากเลยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับ ผมจะเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านทุกคนครับหากใครมีกำลังใจดีๆอยากจะส่งผ่านทางคอมเมนต์นะครับก็สามารถเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านทุกคนครับและก็ต้องขอขอบคุณ ผู้ติดตามทุกท่านนะครับที่ติดตามกันมาโดยตลอดนะครับจงทำทันทีแล้วชีวิตคุณจะดีขึ้นอย่างแน่นอนครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสร้างแรงบันดาลใจให้แก่กันครับ